สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบแอมหน้าไฟ A ท่านนี้นะครับ อันนี้นะครับ ด้านหน้าเขาจะเป็นหลุมแบบนี้นะนี่นะครับ เอานิ้วแหย่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงไฟ A นะครับ ด้านล่างก็เขียนว่า Protect นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไฟ on เครื่องนะครับ volume นะครับ ปกติเราประกอบแอมกันนะครับ จะเป็น volume ครับ ปรับด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เป็น volume ปรับด้านขวาใช่ไหมครับ แต่กล่องนี้นะครับ เขาออกแบบมานะครับ Channel A นะครับอยู่ด้านบนนะครับ Channel B อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยกล่องเขาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตรงด้านหน้ากล่องนะครับ สามารถใส่เป็นโลโก้ตัวเองได้ด้วยนะครับ จริงๆแอมแท่นนี้นะครับ FC ส่งมาให้ผมนานแล้วนะครับ แต่ว่าพักใส่กล่องไว้ก่อน เป็นแอมกล่องใหม่นะครับ แล้วก็ FC ให้ผมไปประกอบแท่นอื่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทิ้งแท่นนี้ไว้นานแล้วครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำให้แท่นอื่นนะครับ ก็เลยเอาแท่นนี้ออกมาทำนะครับ เป็นกล่องสูง2 U นะครับไส้ในผมเอาอุปกรณ์วางไว้เป็นบางอย่างแล้วนะครับ ไส้ในก็ผมก็เป็นคนเอาวางไว้เองนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงใหม่นะครับ สั่งมาพร้อมกับกล่องนั่นแหละ อันนี้เป็นไฟ 55 นะครับ 55 0 55 นะครับ แล้วก็มีไฟ 18 นะครับ แล้วก็มีไฟ 12 แล้วก็มีไฟ 9 โวลต์นะครับหม้อแปลงตัวนี้เป็นสำหรับประกอบแอมนะครับ ก็เลยมีไฟชุดเล็กครบเลยนะครับ ส่วนซิงค์นะครับ ได้ซื้อมาจากในกลุ่มนะครับ เห็น FC บอกว่าสั่งมาจากในกลุ่มนะ จะเป็นซิงค์งานบริษัทนะครับ ไม่ใช่เป็นซิงค์ของ 036A แท้ๆนะครับ อันนี้เป็นซิงค์ของบริษัท ถ้ามาสังเกตดูอ่ะนี่ครับเนี่ย จะเอาแผ่นขนาน TR เอามาวางนะครับของ 036A นะครับเห็นครับรูมันจะเยื้องๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ซิงค์ของเขาโดยตรงใช่ไหมครับเนี่ย บาง ตรงนี้นะครับได้เจาะมาหมิ่นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า FC เขาไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่า เวลาขันออกก็ต้องเยื้องๆนิดนึงครับเนี่ยครับเพราะเวลาเสียก็คือไม่อยากให้ถอด TR ทั้งหมดไงให้ถอดออกมาซ่อมได้ทีละตัวละตัวนะครับ Capacitor นะครับ FC ให้ใส่4ลูกนะครับก็สั่งเป็นของยี่ห้อซันวามานะครับ100โวลต์นะครับ10,000 UF นะครับ10,000ไมโครนะครับ แล้วก็ แท่นนี้นะครับได้เอามานานแล้วนะครับไฟ A เนี่ยก็เลยถอดเอาไปทำงานชิ้นอื่นก่อนนะครับก็เลยต้องสั่งไฟ A มาใหม่นะครับนี่นะครับจริงๆเขาสามารถใส่ร่วมกันได้หมดแหละอันนี้ก็สั่งมาใหม่ก็โอเคนะครับด้านนี้ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นของ FC นะครับ ของที่เคยสั่งไว้แล้วก็มันเหลือนะครับเป็นไฟมารวมกับป้ายโลโก้ครับที่สั่งเกินมาไว้นะครับก็เดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันลำโพงนะครับสั่งไว้แล้วนะครับแล้วก็ balance input นะครับสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอร์ดไดนะครับ ก็จะใช้บอร์ดไดรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราจะเอามาขนาบด้านบนนะครับก็จะตะแคงบอร์ดแบบนี้นะครับต้องใช้บอร์ดรุ่นนี้เท่านั้นนะครับคือบอร์ดรุ่นอื่นอ่ะมันไม่สามารถจะเอามาวางบนแผ่นนี้ได้นะครับนี่ครับมันจะยึดไม่ได้แต่บอร์ดรุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาให้ยึดบนนี้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีรูหรอกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเจาะรูนะครับให้เอาบอร์ดไดนะครับวางบนในแผ่นขนานได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์หน้าแท่น กับหูนะครับรุ่นนี้มีหูข้างหลังให้ด้วยนะครับอันนี้หูด้านหน้านะ อันนั้นเป็น หูด้านหลังก็ใส่แล้วนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้จริงๆมาในกล่องอะไรผมเอาแยกออกมาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็มีอุปกรณ์ครบนะครับแล้วก็พัดลมนะครับสั่งมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น R กระเบื้องนะครับแล้วก็เป็น ตัวถัง TO 3PL นะครับเป็นแผ่นไม้ก้านนะครับแล้วก็ R10 โอห์มนะครับอันนี้สั่งมาไว้ต้องนานแล้วนะครับก็ได้เอามาใช้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น TR นะครับแต่ว่า TR รอบนี้นะครับจะไม่ได้ใช้ TR ยอดนิยมนะครับจะใช้ TR เป็นเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับ NJW นะครับ 0281G นะครับ คู่ match กับเบอร์นี้นะ คู่ match กับเบอร์ NJW นะครับ 0302G นะครับก็จะใช้คู่นี้นะครับเดี๋ยว แท่นนี้นะครับ จะทำตัวนี้แล้วก็จะเอาไปวิจัยก่อนนะครับว่า TR เบอร์นี้นะครับเบสดีไหมเสียงกลางเสียงแหลมอะไรชัดไหมนะครับก็ FC จะให้ผมเอามา test ก่อนครับเพราะว่าสเปคตัวนี้นะครับ มันรับไฟได้ โวลต์สูงกว่า 19C3 5200 20 โวลต์นะครับแต่ว่ากระแสนะครับ รับได้ 15 แอมป์เหมือนกันนะครับตัวนี้อาจจะสเปคแรงกว่า 19C3 5200 นิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เอาไปลองดูครับว่าจะดีหรือเปล่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟนี่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะ ไม่ทำเป็น EP นะครับผมจะประกอบแบบ เสร็จรวบรัดแล้วก็ตัดวัดกำลังวัตต์เลยนะครับเดี๋ยวผมประกอบเสร็จยังไงแล้วมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงที่พลิกแพลงอะไรยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาบอกตอนที่ผมประกอบเสร็จนะครับก็อย่างนี้ครับอย่าง เนี่ย ไฟหน้าไฟโชว์โลโก้นะครับเนี่ยผมลองมาสังเกตดูนะครับ เขาจะเป็นกล่องนะครับ จะเป็นกล่องโอเคเดี๋ยวผมเอากล่องเปล่าให้ดูดีกว่า ก็เนี่ยนะครับผมเอาอุปกรณ์ออกแล้วนะผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่ครับตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นบล็อกเลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาไฟใส่ไปยังไงกันแล้วก็ไฟที่เขาแถมมาครับจะเป็นหลอดนะครับเสียบเข้าไปในนี้นะครับแปะกาวตรงนี้แต่ว่าเราต้องการ เป็นหลอดไฟมารุมนะครับเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับแล้วก็มัดนะครับแต่ว่านี่ครับมันเห็นไหมครับมันเป็นกล่องปิดทึบเลยนะครับไม่สามารถจะเอาอันนี้ใส่ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดปัญหายังไงเดี๋ยวผมจะบอกกลางทางนะครับ ส่วนบอร์ดไดนะครับส่วนบอร์ดไดที่ผมบอกว่าต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นส่วนใหญ่เขาทำมานะครับไม่ค่อยจะลงช่องกลาง TR พอดีนะครับมีรุ่นนี้นะครับที่สามารถจะใส่ได้พอดีนะครับ มันอาจจะมีใส่ได้ครับแต่ว่า ซื้อมาแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยกงนะครับต้องมาใส่อะไรนะครับขาของ ที่ยึดแอมจิ๋วนะครับเป็นตัว L อ่ะเขาเรียกอะไรนะ เป็นบูทอ่ะเป็นบูทโค้งๆครับมันวุ่นวายแล้วก็มันก็นูนไม่สวยนะครับ มีบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็น3ชั้นไปเลยอันนั้นก็จะแพงหน่อยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้วัดสูงอะไรครับก็เลยใช้แค่2ชั้นครับก็จะมีบอร์ดรุ่นนี้นะครับที่เอามาใส่ มาตรฐานที่สุดนะครับจะตรงที่สุดเลยนะครับเวลาเจาะใส่หรือไม่ก็เอาไปใส่กับแผ่นขนาดที่เขามีรูนะครับจะตรงเป๊ะๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบขึ้นมาให้เสร็จเลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ฟังนะครับ ปึ๊บ ไฟ VU เนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ นี่ครับอันนี้ไฟโปรเทคก็ต่อตรงตามระบบนะครับเดี๋ยวถ้าเราปิดอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยเห็นไหมครับ ป้องกันลำโพงก็จะมาโดดที่หลังนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลง
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid,
อันนี้ Channel A นะครับคือด้านซ้ายนะครับ
tell you what to do in life instead.
Channel B นะครับอยู่ข้างล่างครับคือเป็นด้านขวานะครับ
Thing you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna
อันนี้ปิดนะครับอันนี้เปิด ป้องกันลำโพง โดด
fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, It's your chance to be ruthless.
อันนี้ยังแกะไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับสบริการซาวนะครับที่เคยทำกับผมประจำนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเขียนคำว่า Thailand นะครับที่ติดมากับกล่องนะครับ อันนี้ก็จะติดมากับกล่องนะ
They don't wanna see me make it.
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าผมทำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมแล้วก็ตรงไหนขออนุญาตหันด้านข้างในลักษณะนี้ครับก็ต้องขอโทษคนที่อยากจะดูเป็น EP แบบเก็บรายละเอียดทุกมุมตรงนั้นตรงนี้แบบนี้นะครับเพราะว่า อันนี้ผมทำใช้เวลาว่างทำไงผมก็เลยทำไม่ได้อัดคลิปนะครับก็เลย ขออนุญาตทำเป็น EP เดียวจบเลยนะครับก็จะไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรเป็นบางอย่างที่ผมแอบทำแอบเก็บอะไรไว้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวใครที่จะดูเป็น EP นะครับผมอาจจะทำให้ดูเป็นแท่นอื่นเอานะครับ นี้นะครับกล่องเขาจะสั้นมากนะครับกล่องก็จะมีอยู่แค่14นิ้วนะครับผมก็เลยต้องเอาอุปกรณ์ในลักษณะนี้มาวางนะครับ ตอนแรกนะครับ capacitor นะครับจะวางเป็น4ลูกแบบซ้อนกันออกมานี่นะครับพอดีมันวางไม่ได้นะครับคือลักษณะของกล่องนะครับเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีช่องให้วางแล้วตรงนี้จะชิดด้านหน้ามากก็ไม่ได้นะครับแต่ชิดด้านหน้าปุ๊บเนี่ยนี่นะครับมันจะไปเข้าใกล้ volume ครับมันจะ hum ครับเห็นไหมครับก็จะได้ออกแบบลักษณะนี้นะครับส่วนตรงนี้แผ่นขนาน capacitor ที่เรียงแบบนี้ครับก็พอดี FC เขามีแอมเก่าที่เขารื้อออกนะครับไม่ได้ใช้ครับก็เลยเอามาวางก็เลยให้มันเล็กลงมาได้หน่อยนะครับปกติมันจะกว้างเป็น4ลูกซ้อนกันก็จะกินเนื้อที่ออกมาครับตรงนี้ก็ต้องขยับมาจนชิดนะครับก็พอดีรูปแบบก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนที่ทำเพิ่มเติมนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ตรงไฟหน้าแท่นที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกครับว่าจะทำแบบไหนนะครับก็คือ เวลาถอดน็อตตรงด้านหน้านี้ออกนะครับมันจะหลุดออกมาเลยนะครับเนี่ยมันจะหลุดตรงนี้ออกมาและผมก็ไปเจาะนะครับอันนี้เหมือนกันดูด้านนี้ก็ได้ครับไปเจาะแล้วก็เอาไฟ นะครับเข้าไปใส่ข้างในแล้วก็เอา cable tie รัดนะครับแล้วก็โยงมานะครับ นี่นะครับโยงสายมาแล้วก็หาไฟใส่ให้เขานะครับ มีอะไรอีกไหม ตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟ protect ซ้ายขวานะครับไฟ on เครื่องนะครับไฟโชนครับก็ตรงนี้ครับอันนี้ผมต่อไว้เยอะมากเลยนะครับ แท่นนี้ผม เอาสายไฟลอดไว้ข้างล่างนะครับว่าแท่นเขาสั้นนะครับถ้าเกิดจะโยงสายแบบลอยอากาศเนี่ยสายจะเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ แผ่นขนานตัวนี้นะครับไม่ได้มีไดโอดในตัวนะครับผมก็เลยต้องเอาไดโอดมาโยกไว้ตรงนี้นะครับตอนแรกจะเอาไดโอดซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยใส่ boost สูงขนาดไหนก็ไว้ไม่ได้ครับว่าสายไฟใต้นี้นะครับมีการวายสายไฟเยอะมากเลยนะครับก็เลยต้องได้เลื่อนออกมาด้านข้างนิดๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนโมดูลนะครับก็1 2 3 4 5 6 คู่นะครับข้างละ6คู่นะครับก็ FC เขาบังคับให้ใส่เต็มของซิงค์เลยนะครับก็โอเคครับ มีอะไรอีกไหม ก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็มีตรงนี้นะครับตรงนี้นี่คือท่อหดผมหุ้มไม่ได้นะครับเพราะว่า มาสังเกตดีๆนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้กับสวิตช์มันติดกันนะครับมันหุ้มแล้วมันไม่ได้นะครับมันกดลงมาไม่ได้ก็เลยต้องเปลือยอย่างนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวค่อยเอาสกอตเทปพันไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับกันไฟช็อตนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดกำลังวัตต์เลยนะครับ ก็ผมเซตอุปกรณ์วัดกำลังวัตต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะวัดกำลังวัตต์แบบรวบรัดนะครับผมต่อ dummy load เอาไว้ที่2โอห์มนะครับเนี่ยครับลูกนี้4กับลูกนี้4นะครับลูกนี้8ผมไม่ได้ต่อนะก็คือ4นะครับมาขนาน4นะครับก็เป็น2โอห์มนะครับแต่ว่าผม แอบวัดไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าผมจะรวบรัดไงอันนี้จะหลอกกันไม่ได้นะครับนี่ครับกำลังโวลต์นะครับเขาจะค่อยๆหล่นลงมานะครับนี่ครับจาก47ครับหล่นมาเป็น42นะครับหล่นมาเป็น38นะครับหล่นมาเป็น35นะครับผมจะวัด2โอห์มนะครับที่35นะครับที่โวลต์เขาทำได้ต่ำสุดแต่ว่าพลังงานวัตต์ได้สูงสุดนะครับอันนี้นะครับผมเซตไว้ที่ channel A นะ ป้องกันลำโพงดูดแล้วนะครับ คลื่นอะไรผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ1กิโลเฮิรตซ์นะครับไปแล้วนะครับ คลื่นดูตรงนี้นะครับแอมดูตรงนู้นนะครับแล้วก็โวลต์ดูตรงนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ยังไม่ขีบนะครับ13ยังไม่ขีบนะครับ ไปแล้วนะครับหม้อแปลงลั่นแล้วนะหม้อแปลงลั่นละ ครับ32แล้วครับ33นะครับยังไม่ขีบนะครับ ขีบแล้วนะครับได้36นะครับ นี่ครับ36นะครับ แต่ว่าแอมไม่ถึงนะ ทำไมกำลังแอมหายไป ไม่เป็นไรนะครับคลิปแอมผมไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ ได้ นะครับวัดหลายๆรอบแล้วเริ่มร้อนนะครับ ตามนี้นะครับ ตอนที่ผมวัดนะครับ ได้ถึง2โอห์มนะครับได้ถึง20แอมป์นะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าเมื่อวัดเมื่อกี้นี้ได้แค่14-15แอมป์ผมก็ไม่เข้าใจครับว่ากำลังมันหายไปไหนนะครับไม่เป็นไรครับเอาตามที่เครื่องไม้เครื่องมือผมได้ก็แล้วกันนะครับ ก็มาสรุปแอมป์แท่นนี้นะครับ แท่นไฟ A นะครับไฟหลักหม้อแปลงนะครับอยู่ที่55 0 55 โวลต์นะครับที่ผมวัดได้นะครับ8โอห์มนะครับได้47โวลต์นะครับเอา47โวลต์คูณ47โวลต์นะครับจะเท่ากับ 2,209 นะครับเอา 2,209 นะครับมาหารที่8โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละ276วัตต์นะครับที่1 channel นะครับคูณ2 channel นะครับจะเท่ากับ552วัตต์นะครับแล้วผมก็มา set dummy load เป็น4โอห์มนะครับวัดได้42โวลต์นะครับเอา42โวลต์คูณ42โวลต์จะเท่ากับ 1,764 นะครับ เอา 1,764 นะครับมาหาร4โอห์มนะครับจะเท่ากับ441วัตต์นะครับคูณ2 channel จะเท่ากับ882วัตต์นะครับ แล้วผมก็มาวัดที่ 2.6 โอห์มนะครับ ได้38โวลต์นะครับเห็นไหมครับโวลต์จะหล่นลงมานะครับจาก47เหลือ42เหลือ38นะครับเอา38คูณ38นะครับจะเท่ากับ 1,444 นะครับเอา 1,444 นะครับมาหาร 2.6 โอห์มนะครับจะเท่ากับ 555 วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ 1,110 วัตต์นะครับแล้วผมก็มาวัด 2 โอห์มเมื่อตะกี้นี้นะครับที่ได้ 35 โวลต์นะครับ เอา 35 โวลต์คูณ 35 โวลต์นะครับเท่ากับ 1,296 นะครับเอา 1,296 นะครับมาหารที่ 2 โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละ 648 วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ 1,296 วัตต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแอมนะครับผมไม่รู้ว่า คลิปแอมผมมีปัญหาหรือเปล่านะครับตอนแรกที่ผมวัดที่ 8 โอห์มนะครับได้ 20 แอมนะครับวัดที่ 4 โอห์มได้ 23 แอมวัดที่ 2.6 โอห์มได้ 24 แอมนะครับพอมา 2 โอห์มตกเหลือ 20 แอมเท่ากับ 8 โอห์มนะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมเอาตามเครื่องไม้เครื่องมือผมนะแต่จริงๆมันต้องได้ 20 กว่าแอมไงแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือผมมันเป็นของราคาถูกไงของโนเนมไงก็เอาตามนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ